สวัสดีครับวันนี้จะ มาซ่อมหม้อทอด PHILIPS นะครับ เนื่องจาก พัดลมไม่หมุนนะครับเราเริ่มแกะที่ฝาบนนะครับนะครับ ฝาบน เอาไขควงเงี้ยกิ๊บออกนะครับนะครับเนี่ยกิ๊บเนี่ยปึ๊บ อ่าพอเราเอาไขควง ปากแบนเนี่ยนะครับปากแบนงัดฝาบนเรียบร้อยเราก็เปิดฝาออกมานะครับเราก็จะเห็น มีน็อต สี่ตัว นะครับน็อตสี่ตัว แล้วเราก็ใช้ไขควง ปากแฉกเนี่ยนะครับไขลงไปในน็อตเนี่ยสี่ตัว เดี๋ยวไขให้ดูกันนะครับไข ไขอย่างเงี้ยนะครับ หลังจากถอดน็อตสี่ตัวข้างบนออกเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมงัดฝาตัวนี้ออกด้วยนะครับ งัดฝาตัวนี้ออกด้วยใช้ค่อยๆขัดไขควงงัดออกนะครับจะเป็นกิ๊บล็อกอย่างนี้ นะครับ ดึงออกมาตรงๆก็จะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งน็อตตรงนี้ นะครับน็อต น็อตตรงนี้นะครับน็อตจะเห็นน็อตข้างในตีตัวมันนะครับก็ให้ทำการ ถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับถอดน็อตตัวนี้ออก พอเราไขน็อต ตัวนี้ออกมาได้แล้วก็สามารถที่จะยกฝาข้างบนนี้ออกได้เลยเห็นไหมครับออกมาง่ายๆค่อยๆแกะออกนะครับ ก็จะเห็นส่วนประกอบอยู่ สองสามส่วน ส่วนแรกก็ที่ตัวใหญ่ๆนี้เราเรียกว่ามอเตอร์ นะครับมอเตอร์ชุดนี้คือชุดมอเตอร์แล้วก็ ชุดตั้งเวลา นะครับชุดตั้งเวลาอันนี้เป็นชุด ฮีเตอร์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสายไฟเข้ามาจากข้างล่างนะครับสายไฟนี่นะครับเข้ามาจากข้างล่างขึ้นมานี่แล้วมี ชุมสายอยู่ตรงนี้ ถ้าเราจะซ่อมเราก็ถอดน็อตตัวนี้ออกมาแล้วก็ไล่วงจรได้ง่ายๆนะครับ ซึ่งสายไฟนี้เส้นนี้นะครับสายเส้นเส้นแดงนะครับเส้นแดงมันก็จะวิ่งมานี่นะครับ จะวิ่งต่อมานี่นะครับไปที่กระดิ่งก่อน คุณก็สามารถที่จะตรวจซ่อมเช็คก่อนได้ว่า ระบบไฟนั้นไม่ยุ่งยากครับนะไม่ยุ่งยากแต่ว่า สวิตช์ตัวแรกก็คืออยู่สวิตช์ที่มอเตอร์ ที่ตรงนี้ครับนี่นี่คุณจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ เป็นตัวสัมผัสสวิตช์เปิดปิดสวิตช์ซึ่งอยู่ด้านล่างหม้อนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู นะครับซึ่งอยู่ด้านล่างหม้อสองตัวนี้นะครับต้องสัมผัสกัน พอสัมผัสปั๊บแปะเนี่ยครับมันเหมือนกับสวิตช์เปิดปิดบ้าน นะครับมันก็จะจ่ายไฟให้กับ ระบบมอเตอร์กับหมดนี้แต่ถ้าอยากให้ทำงานเราก็ต้องหมุนที่กระดิ่งให้ดังแตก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 นะครับแล้วก็ตั้งระบบฮีเตอร์ด้วยนะครับเราก็จะรู้ว่าส่วนไหนที่มัน ชำรุดนะครับ ว่ามอเตอร์หมุนไหม ความร้อนร้อนไหม ถ้าความร้อนร้อนก็แสดงว่าไฟเข้า มอเตอร์ไม่หมุนก็เป็นชุดมอเตอร์ ถ้ามอเตอร์หมุนความร้อนไม่ร้อนก็มาเช็คที่ ฮีเตอร์ ชุดความร้อนอยู่นี่นะครับเส้นนี้เราก็จะรู้ว่าขดลวดเสียไม่เสีย สรุปว่าวันนี้ ซ่อมหม้อ PHILIPS ปรากฏว่า เขาบอกว่าพัดลมไม่หมุน พอมาเช็คแล้ว work ทำงาน ถอดฟรีครับวันนี้ถอดฟรีหลังจากนั้นก็ประกอบเหมือนเดิมครับ ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิม หลังจากประกอบใส่น็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะสังเกตเห็นว่ารุ่นนี้มันมีฝาฝาปิดด้านบนนะครับ เป็นกิ๊บล็อกตรงนี้นะครับ กับหัวบนนี้ ถ้าสังเกตในต้นคลิปก็จะเห็นได้ว่าบริเวณนี้สกปรกมาก ไม่รู้ออกแบบมาได้ยังไงนะครับ เพียงฝานี่มันปิดไว้เฉยๆนะครับ ฝานี่ปิดไว้เฉยๆ มันก็จะมีช่อง ให้ขยะมันลงตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ เราก็งัดออกมาแล้วก็ทำความสะอาด นี่ก็ผมก็ทำความสะอาดไปได้ส่วนหนึ่งก็พอสมควร นะครับ เวลางัดก็งัดดีๆนะครับ ค่อยๆงัด เวลาประกอบก็ใส่ไปเฉยๆนะครับ แล้วก็ตบ อ่ะก็เป็นที่เรียบร้อย สรุปในการซ่อม PHILIPS รุ่นนี้ผลปรากฏว่า เจ้าของบอกว่า พัดลมไม่หมุน เมื่อเขาบอกพัดลมไม่หมุน เราก็เชื่อเราก็แกะออกมาตรวจเช็ค ผลปรากฏว่าไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ก่อนจะซ่อมอะไรนั้น อย่าเชื่อเจ้าของนะครับ อย่าเชื่อเจ้าของ ให้ลองให้เรียบร้อยก่อนว่ามันเกิดสาเหตุอะไร แล้ว เป็นไปตามที่เขาบอกหรือไม่ แล้วค่อยทำการแกะ มิฉะนั้นจะต้องถอดออกมา แล้วก็ต้องประกอบเข้าไปเหมือนเดิม แต่ก็ดีครับ ได้ทำความสะอาด แล้วก็ได้ทำคลิปนี้ให้กับ ผู้ติดตาม ได้ชมกัน หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ